ตอนนี้เราอยู่ในเกม Gangstar vegas นะครับผม ก็วันนี้อีเวนต์แก๊งได้มาใหม่ ผมก็จะมาสอนการเล่นที่เล่นยังไงให้ได้สี่ดาวนะครับผม ก็อีเวนต์นี้นะครับผม อืม เก็บวงแหวนทั้งหมด ก่อนเวลานับถอยหลังจะเป็นศูนย์นะครับ เที่ยวบินอุตสาหกรรม ก็ตอนนี้ก็ top อันดับห้าร้อยก็เดี๋ยวมาสอนกันเลยนะครับผม คุณมีฮอลำไหนที่แรงๆก็คุณเอามาใช้เลย ซึ่งผมก็มีอยู่แค่นี้แหละนะ แต่ผมชอบใช้ลำนี้ ลำนี้เร็ว สองลำสี limited ก็พอได้อยู่นะอืมก็อย่างแรกบินไปนะครับผม เก็บวงแหวนแรกอันนี้ เก็บอันนี้นะครับผม ตามทำตามผมเลยนะครับผม ถ้าถ้าถ้าดูคลิปนี้แล้ว หรือคุณมีแนวทางอื่นยังไงก็แล้วแต่คุณเลย ก็ผมแค่แนะแนวไว้แค่นั้นนะ ที่ผมเล่นประจำนะ นะอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง บั๊กอยู่ แต่เสียเสียอย่างนึงคือมันควบคุมยาก เครื่องบินลำนี้เร็วมาก เลยได้เห็นไหมเลยมันเลย แป๊บ ขอเวลาแป๊บ อ่า ทานอยู่ ได้ ได้สี่ดาว อ่า นี่แหละครับผม อ้าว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 เฮ้ย อ้าว บั๊กนี่หว่า <laughs> ยังจะมีบั๊กอีกนะ ก็เห็นไหมครับ ได้สี่ดาว สองนาทีสี่สิบ อีกแค่ห้านาทีก็ ห้านาทีหรือห้าวิ ห้าวิมั้ง ก็ไม่รอดแล้ว <laughs> ก็นี่แหละครับผม ทำตามผมเลยครับผม จะเอาแบบไหนได้เลย ตอนนี้ก็เดินอันดับ อันดับที่สามร้อยแล้ว ก็ถ้าไม่ใช้ลำนี้ก็เดี๋ยวเล่นอีกลำหนึ่งให้ดูก็ได้ครับ ความเร็วก็ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเอง ก็เดี๋ยวมาดูการควบคุมว่ามันยากแค่ไหนในลำนี้ก็จะเลี้ยวช้าหน่อย เสียตรงนี้แหละที่เลี้ยวช้า คุณคุณก็บอกว่าขับยากมากเลยฮอ ใช่ใช่ขับยาก มันขับยากจริง คุณต้องหันจอ หันจอให้เร็วนะครับผม รวดเร็ว อ่า เนี่ย อ่า มาเหลืออีกอัน กลัวเครื่องบินตกเลย อ่า ไป อืม ไปแล้วไปแล้ว สิบสาม รู้สึกจะช้ากว่าหรือเปล่า ช้ากว่าเมื่อกี้นะครับผม เมื่อกี้ดีกว่า อ้าว เหมือนเดิมเลย บั๊กมาชนอีก อ่า ก็สองนาทีสามสิบแปด อีกแค่สามวิก็ไม่รอดนะครับ ก็สรุปว่าลำเมื่อกี้ดีกว่านะครับผม หรือไม่ก็ผม ขับไม่ชำนาญนะครับผม เพราะว่าอีเวนต์นี้ก็นานๆจะได้เล่น คือผมไม่ค่อยจะได้เล่นอีเวนต์แก๊งนะครับ ก็เล่นอีเวนต์เดี่ยวมากกว่า อ่า ได้แล้วของรางวัลจากคราวที่แล้ว รองเท้าฮอกกี้ จู่โจม เพชรเจ็ดสิบ เพชรพีห้า อืม ดีมาก เพชรพันเก้ากว่าละ ก็ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ ใครที่ยังไม่มีแก๊งอยู่ หรือไม่มี อะไร ที่ให้เขาให้ใคร เขาเรียกว่าอะไรนะ แก๊งนั้นเขาไม่ยอมรับเข้า ผมก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับผม ให้เข้ามาช่วย ก็ตอนนี้ก็ มีอยู่สี่คนในแก๊งผม แก๊งผมชื่อ ROCK(TH อย่างที่เห็นนะครับ เล่นอีเวนต์นะ อีเวนต์หนึ่งคนละห้าสิบบวกขึ้นแค่นั้นเอง ก็ผมเข้าไปดูอันดับไอ้ดูชื่อคนในแก๊งไม่ได้เพราะว่ามันมันบั๊กเนี่ย เห็นปะ มันดิ้น <laughs> เป็นหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็ทางเกมคงต้องพัฒนาต่อไปครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดีมาก ก็ฝากคนที่ดูเข้าแก๊งผมได้นะครับผม รับทุกเมื่อครับ เล่นแค่ห้าสิบบวกขึ้นแค่นั้นครับ จบ ก็ จบคลิปแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ